สวัสดีค่ะ สาระน่ารู้กับหมอนิด วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับสมุนไพรกระชายขาวค่ะ ช่วงโควิด -19 หลายๆคนก็คงมีความกังวล อยากจะหาตัวช่วยมาเสริมสร้างภูมิร่างกายให้แข็งแรง กระชายขาวจึงเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยม กระชายขาวสามารถต้านโควิด -19 ได้จริงหรือไม่ หมอนิดมีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากค่ะ จากผลการวิจัยในหลอดทดลอง ของคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล พบว่ากระชายขาวมีสารสำคัญ2ชนิดคือ พิโนสโตบิน และแพนดูราทินเอ ที่สามารถทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ นอกจากนี้กระชายขาวยังมีสรรพคุณ ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ต้านการเกิดมะเร็ง และเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ การทานกระชายขาวแบบแคปซูล ควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์ หรือเภสัชกรก่อนการใช้ยา อยู่บ้านแบบไม่ต้องกังวล คลินิกการแพทย์แผนไทยบุญและหมอนิด พร้อมที่จะนำข้อมูลดีๆมาฝาก กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ